สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปของเยนะคะ วันนี้ วันที่ 11 นะคะ ก็ดึงหน้ามาได้ 1 เดือนกับอีก 4 วันแล้วค่ะ ก็ ถามว่าพอใจแค่ 80% นะคะ เพราะว่า ตรงเนี้ย เนี่ยมันได้อีก มันดึงได้อีกอะค่ะเนี่ย คือมันยังดึงขึ้นไปได้อะ กับตรงนี้ค่ะ เนี่ย มันยังได้อีกอะ มันได้แค่นี้จริงๆ แต่ถามว่าเยก็พอใจประมาณ 90% นะคะ แต่พอหน้าเยมันตึงขึ้นละ ไอ้ส่วนเกินตรงเนี้ยที่มันเป็นไขมันส่วนเกินมันก็จะเห็นชัดขึ้นค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เหนียง ชัดมากเลยอะ เวลาถ่ายรูปด้านข้างแบบ เห็นตรงนี้ชัดมาก เนี่ยตรงเนี้ยไขมันหมดเลยนะคะเนี่ยแถวเนี้ย ต้องดูดแล้วไหมคะเนี่ย แต่งบหมดแล้วอะ เนี่ยแถวเนี้ย อยากให้มันหายไปจังนะคะ ส่วนตา ของเยเยก็ แผลเป็นเยอะมากหลายเส้นหลายสาย หลายจุดมากๆเลยค่ะ เยเยอยากจะเจอแบบ ครีมลบรอยแผลเป็นจากการผ่าตัดแบบ ราคาที่มันแพงแพงไปเลย 3-4 พันแต่แบบหายไปใน1 เดือนอย่างเงี้ย2 เดือนอย่างเงี้ยอยากได้จริงๆค่ะเพราะว่าแบบ เนี่ยเห็นไหม ตอนนี้มันได้ อันเก่าตรงนี้นะคะมันได้ ตั้งแต่สิงหาเนาะ 6-7 เดือนแล้วค่ะแล้วอันนี้ตัวนี้นี่เพิ่งได้ พร้อมกับดึงหน้าใช่ไหมคะ ก็ถามว่าน้อยไหมก็ไม่ค่อยน้อยเท่าไหร่แต่ว่าอยากให้มันหายเร็วๆอ่ะ ต้องเวลาถ่ายรูปบางครั้งก็ต้องมานั่งลบลบลบตรงนี้ นะคะ ใครว่าคางยาวยังยาวอยู่บ้างคะ จมูกเป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ดีไหม โยเยอยากจะให้มันโด่งขึ้นตรงนี้อีกนิดนึงอะ หรือว่าโอเคแล้วคะเพื่อนๆ ก็โยเยอาจจะพูดแบบ เพื่อนๆไปเลยนะคะ เพราะเขาเป็นเพื่อนๆชาว YouTube เนาะ ถึงแม้จะมีคนที่อายุเยอะกว่าเยหรือว่าน้อยกว่าเยก็ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ สี่ทุ่ม 45 นาทีแล้วโยเยยังไม่ได้ล้างหน้าเลย ว่าจะออกมาล้างหน้าแปรงฟัน เพราะว่าวันนี้ไป ซื้อของ มานะคะ ก็ อยากให้ร่องแก้มมันหายไปอ่ะทุกคน โยเยไปสังเกตคนที่เขาหน้าเด็กใช่ไหม การที่เราจะหน้าเด็กร่องแก้มต้องไม่มี นะคะ แล้วก็ ตาต้องไม่ชั้นมันสูงเกินไปอ่ะ โยเยไม่รู้แล้วว่าเมื่อไหร่ชั้นตาเยจะลดลงสักที เพราะโยเยก็เอารูปไปให้หมอดูแล้วนะคะว่าโยเยไม่ต้องการชั้นตาที่มันหนา เนาะ อยากจะไปทำไปอะไรก็ไม่อยากจะไปละ ไม่อยากจะไปอะไรเขาอะ คือเยไม่ชอบแบบ ไม่ชอบ อะไรที่มันแบบ ซ้ำซากจำเจในที่เดิมอย่างเงี้ยค่ะ เยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะ เพราะว่าโยเยผ่านการทำตากับหมอเดิม มา3ครั้งนะคะ ข้าง ขวาใน4ครั้ง แก้จากกับหมอเดิม แต่ก็ได้อย่างที่เห็นก็คือก่อนที่จะไปแก้ที่PTC Paradise เนาะ แล้วก็หางตาเยก็มาแก้กับคุณหมอชาตรีนะคะ ที่พร้อมกับการดึงหน้านะคะ ก็มันเป็นคอนเซปต์ของเยเองแหละที่มันเป็นการทำศัลยกรรม ราคาถูกจะดีจริงไหมนะคะ มันก็โอเคก็ดีนะ เพราะเยคิดว่าถ้าคนไหนที่มันมีเนื้อเหลือๆตรงเนี้ย มันก็ต้องทำแบบนี้ทุกคนแหละ ไม่งั้นเวลาถ้าเรากรีดหนังตาแล้วก็เอาแต่ส่วนเนื้อเหลือๆตรงนี้ออก ตรงนี้มันก็เหลือนะคะ เวลาถ่ายแบบโชว์รีวิวอะไรเงี้ย ถ้าถ่ายแบบเนี้ย มันก็ดี แต่เวลาถ้ายิ้มขึ้นมาสิทันที เห็นไหม มันตึง มันตึง มันตึงนี่คือมันเป็นภาษาเหนือนะคะ มันก็คงเป็นเหมือนกันทุกคนนะคะ ถ้าใครไม่เอาตรงนี้ออกนะคะ ไม่ทำให้มัน ถ้าไม่ให้มันมียกหางหงหรือว่ารอยแผลเป็นตรงจุดเนี้ยโยเยคิดว่ามันจะมีปัญหาเหมือนกันทุกคนเลยแหละนะ ที่เวลายิ้มมันจะต้อง เนี่ย จะต้องอย่างเงี้ย เนี่ยมันต้องเหลือค่ะ มันต้องมี เพราะในเมื่อชั้นตามันอยู่ตรงนี้ หนังมันตุ๋ยตั้งแต่นี่มาถึงเนี่ย มันไม่ได้ตุ๋ยแค่ตรงหนังตาไงทุกคน มันตุ๋ยตรงนี้ด้วยไง ถ้าคุณไม่ทำแล้วคุณไม่กำจัดตรงส่วนนี้ออก เวลาคุณยิ้มอ่ะ คุณเป็นเหมือนกันหมดค่ะ มีส่วนที่เหลือแน่นอนส่วนปลายนะคะ ถ้าคุณไม่ยกหางหง นะคะ อย่างโยเยยิ้ม โยเยไม่ยิ้มอ่ะ มันก็ดูโอเคใช่ไหม แต่พอโยเยยิ้มขึ้นมาเห็นไหม เห็นไหม มันก็ต้องเห็นอ่ะ ขนาดที่เอาออกแล้วนะคะ มันก็ยังเห็นอยู่เห็นไหมคะ มันจะไม่หมดไปอ่ะ สำหรับคนที่แบบเป็นตาหยีไปเลยอย่างเงี้ย ถ้าทำสองชั้นสวยแน่นอน แต่ถ้าหนังตาตกอะไรยังไง มันต้องเป็นประมาณนี้แน่ๆนะคะ นี่ก็โยเยก็ ฝากไว้แค่นี้ค่ะ วันนี้นะคะ ก็ ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe แล้วก็การดู คลิปโยเยจนจบนะคะ วันนี้โยเยก็ขอมารีวิวศัลยกรรมดึงหน้านะคะ แล้วก็แก้หางตานะคะ เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย